Five, four, three, two, one, go.
สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงเวลาที่คนไทยสวดมนต์ ภาวนาจากทุกที่ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลจากโรงพยาบาลศิริราช พยายามตั้งสติ สมาธิ เป็นหนึ่งเดียว แต่แล้ว
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
ตลอดเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปทุกถิ่นที่อย่างไม่ทรงรู้เหน็ดเหนื่อย พระราชอาคันตุกะ ผู้แทนจากนานาประเทศ ประชาคมโลก ร่วมแสดงความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต และประกาศพระเกียรติคุณ การสูญเสียพระมหากษัตริย์ไทย ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง คือการสูญเสียมหาบุรุษของโลก
ต้องบอกว่ากฎแห่งกรรมมีจริงนะครับ และธรรมะย่อมชนะอาธรรมครับ สุดท้ายผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีความสุขปราศจากความทุกข์สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ หากต้องการคำปรึกษาตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องฮวงจุ้ยธุรกิจการงานการเงินสุขภาพ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางแอปเขียว แล้วบอกว่ามาจากรายการทอล์กโชว์เดชะบุญนะครับ อย่าลืมติดตามชม อี พี หน้านะครับ ยังมีประสบการณ์จริงของอาจารย์แบบ Exclusive ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน หากท่านชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม ดันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และอย่าลืมแชร์คลิปต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When